น้ำเพชรโพสต์ถึงลูกค้าพิมรี่พายฟาดเดือด มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเพชร ส่อแววดราม่าหลังน้ำเพชร ตียาภาอดีตรองมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบสี่ ได้ออกมาเผยแชทของลูกค้าพิมรี่พาย ซึ่งมีการระบุรบกวนสอบถามน้ำเพชรหน่อยค่ะ ตอนนี้สั่งสินค้าพิมรี่พาย มีปัญหา add ไลน์ไหนไปคะ พอดี add ไลน์ ไอ ดี ไม่ได้ ซึ่งน้ำเพชรได้มีการตอบกลับ ขอโทษนะคะ พอดีเพชร ไม่ใช่แอดมินของคุณพิมรี่พายหรือหน่วยงานที่จะมานั่งตอบ แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าของเขา ที่ตามของไม่ได้แล้วของช้าหรือปัญหาอะไรก็ตาม เพชรไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ เพราะปัญหาของเพชรที่ผ่านมาก็เยอะพอแล้ว ซึ่งปัญหาของเพชรก็จบแล้ว ไม่อยากยุ่งกับเรื่องตามขอบคุณพิมรี่พายอีกแล้วค่ะ เข็ดขอบคุณที่เข้าใจนะคะ นอกจากนั้นเจ้าตัวยังมีการโพสต์ระบุเพิ่มเติมใน เฟซบุ๊ก โดยมีการระบุข้อความเอาไว้ เพชรขอโทษนะคะที่ต้องระบายอารมณ์ผ่านเฟซของตัวเอง เพราะที่ผ่านมานั้น เพชรรู้สึกไม่โอเคกับลูกค้า บจก.พิมรี่พายคอสเมติก ที่ต้องทักมาตามของกับเพชรหรือมาด่าคุณพิมพ์ให้เพชรฟัง เรื่องราวบลาบลาบลาเพชรก็ไม่รับรู้ได้ไหมคะ เพราะเรื่องตามของของเพชรมันจบแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่ของเพชร ที่จะต้องมานั่งตอบปัญหาของคนอื่น เพชรไม่อยากยุ่ง หรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น กับเรื่องดราม่าตรงนี้ เพราะที่ผ่านมาบรรดาติ่งทั้งหลาย ก็มารุมด่าเพชรมากพอแล้ว ทั้งทั้งที่เพชรไม่ได้เป็นคนผิด รบกวนทุกท่านไปตามของผ่านแอดมินของเขาค่ะ อย่ามาถามเพชร เพราะเพชรไม่ได้เป็นแอดมินให้เขา และโปรดให้เกียรติพื้นที่ของเพชรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งจากนั้นก็ได้มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมสั้นๆอีกครั้ง คือบางทีหนูว่ามันเยอะเกินไป ท่ามกลางชาวเน็ต แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ นั่นเองล่ะค่ะ